สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook และทางช่อง YouTube ฟุตบอลออนไลน์ด้วยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาอัปเดต ข่าวสารความเคลื่อนไหวของ ตลาดนักเตะนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นข่าวของเชลซี อยู่ประมาณหลายข่าวเหมือนกันนะครับ มีทั้ง ดีลที่ย้ายเข้าและย้ายออกนะครับ ในช่วงแรกที่ได้ดูไปเมื่อสักครู่ ผมขออนุญาตไลฟ์ใหม่อีกครั้งนะครับ เพราะ ข้อมูลยังไม่ ดีสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเสียงอาจจะเบาไปสักนิดนึง เอาเป็นว่า เดี๋ยวไลฟ์กันใหม่ อีกสักรอบหนึ่งครับ ก็เข้ามารับชมกันได้เรื่อยๆเลยนะครับ สวัสดีคุณเพิงกัมมานาด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวขอไลฟ์ใหม่สักนิดนึง ไลฟ์เมื่อกี้มัน เสียงเบาไปสักนิดนึง ยังข้อมูลยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ นะ รอบสองแล้วครับ ไลฟ์ใหม่ครับไลฟ์ใหม่ ไลฟ์ที่ช่วงแรกมันพอดีมัน เสียงมันเบาไปสักนิดนึง นะ ข้อมูลยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับ ก็มีคนเข้ามาพอสมควรเนาะ เดี๋ยววันนี้ จับตาดูหน่อยนะครับ อิกวาอิน มีโอกาสปิดดีลภายในคืนนี้แน่นอนครับ นะ อย่างช้าหน่อยก็พรุ่งนี้ อย่างเร็วคืนนี้สำหรับอิกวาอิน มีข่าว ออกมาแล้วนะครับจากสื่อหลายสำนักเหมือนกัน ที่ออกมาข่าวมาในตอนนี้ ว่า ได้เดินทางมาที่ลอนดอนแล้ว ก็มีภาพมีอะไร ออกมานะครับ สำหรับดีลนี้ ผมคิดว่าไม่น่าพลาดนะครับ ประมาณเกือบ 100% แล้วล่ะ อิกวาอินเนี่ย ส่วน ถ้าเกิดว่าปิดดีลภายในคืนนี้ นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ได้ลง เจอเกมกับสเปอร์นะ อันนี้ต้องลุ้นกัน ว่าจะลงทะเบียนทันไหม เจอสเปอร์ใน คืนวันพรุ่งนี้นะครับ วันพฤหัส แต่ถ้าเกิดได้ลงก็อาจจะเป็น มีชื่อสำรองไว้ ก็ต้องรอดูกัน ถ้าเกิดว่ามาในคืนนี้ มาเซ็นสัญญาแล้วก็มาตรวจร่างกาย ตรวจร่างกายแล้วก็เซ็นสัญญานะครับ แล้วก็อาจจะได้ฝึกซ้อมในช่วงบ่าย ที่ลอนดอนนะ ตอนนี้ที่ลอนดอนก็อยู่ที่ ตอนนี้เวลา ของเราประมาณทุ่มหนึ่ง ของเราเร็วกว่า6ชั่วโมง ก็อยู่ประมาณ 11 โมงประมาณเที่ยงนี่แหละครับ นี่แหละ ถ้าเกิดว่าปิดดีลได้เร็วก็ อาจจะได้ซ้อมช่วงบ่ายด้วย นั่นก็มีโอกาสที่เขาจะได้ลง เกมเจอกับสเปอร์ ในคืนวันพรุ่งนี้นะ คิดว่าไม่พลาดครับ นะสำหรับคนที่รอ ดูคืนนี้ ก็ มาที่ข่าวของ โมราต้าแล้วกันนะครับ โมราต้านี่ก็ มีข่าวเตรียมไปตรวจร่างกายกับ ทางแอตเลติโกมาดริดแล้ว <coughs> ดีลนี้ก็ น่าจะเสร็จสมบูรณ์ประมาณ 80-90% 90 80-90% แล้วนะครับสำหรับดีลของโมราต้า โมราต้านี่ เมื่อก่อนตอนช่วงเด็กๆเขา เคยอยู่กับแอตมาดริดมาก่อนด้วยนะ ถือว่าเป็นทีมเก่าของเขาแล้วกันนะครับแอตมาดริดเนี่ย ดูแล้วดีลนี้น่าจะเป็นการที่จะ ไปยืมตัวนะ สำหรับโมราต้าแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาด ก็จะเป็นตามนี้ อยู่แล้วก็ น่าจะ เสร็จสิ้นในเร็วๆนี้เช่นกัน แล้วก็เป็นข่าวของปาริเดสนะครับปาริเดสนี่มีโอกาสปิดดีล ยังอยู่ที่ 60-70% นะสำหรับดีลปาริเดสเนี่ย ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ เพราะว่า ตอนนี้มันสัญญา การเจรจายังไม่ได้คืบหน้าอะไรมากมายนะครับ แล้วก็มีทางปารีสแซงต์แชร์กแมงที่สนใจมาร่วมแจม ที่จะดึงตัวปาริเดสไปร่วมทีม ก็มีข่าวออกมา ล่าสุดเหมือนกันว่า ทางด้านปาริเดสก็ ตกลงที่จะ ย้ายเข้ามาร่วมเชลซีนะ ก็ต้องรอกันต่อไปครับ คิดว่า ยังไงก็คงต้องได้นะครับสำหรับ การซื้อกองกลางนะ ในตลาดมกราคมนี้ ซารี่เขาก็จะมา แทนที่ของเชสฟาเบกาสนะ ตอนนี้กลางมีจอร์จินโญ่คนเดียวก็ คงจะไม่ไหว คนนี้บอกว่ายิ้มหน่อยก็ได้ครับดูหน้าเครียด ก็ เอาว่าจริงจังสักนิดนึงนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาข่าวอันที่ของ มิชิบาชูยี่แล้วกันนะครับ บาชูยี่ก็ยังเป็นข่าวที่ โมนาโกสนใจอยู่ แล้วเชลซีก็ไม่ได้อยากจะปล่อยยืมด้วยนะเป็นข่าวที่ล่าสุดออกมานะครับ เห็นว่าจะขายที่40ล้านปอนด์ด้วยนะ สำหรับบาชูยี่เนี่ย นะครับ เป็นข่าวล่าสุดที่ออกมา ก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหน คนนี้บอกว่า AC ได้กองหน้าใหม่ยังครับของเจนัวอ๋อมันมี ผมเพิ่งดูในทวิตมีภาพหลุดของ เปียเทค นะครับกองหน้าของสโมสรเจนัวกำลังจะ เดินทางมาที่ AC มิลานนะ เหมือนจะมาเซ็นสัญญานี่แหละครับ คนนี้ ดูแล้ว น่าจะปิดดีลภายในวันนี้เหมือนกันละมั้ง ต้องรอดูกันครับ แล้วก็มีข่าวของ แกรี่เคฮิลนะครับ แกรี่เคฮิลก็มีสน ทีมสโมสรฟูลแลมให้ความสนใจอยู่ ที่จะดึงตัวไปร่วมทีม นี่แหละครับ ก็ยังเจรจากันอยู่นะครับ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณณัฐพงศ์บอกว่าทีมเราสู้เงินเปเชไม่ไหว หาคนใหม่เถอะ อันนี้มันไม่แน่หรอกครับ มันอยู่ที่นักเตะอยากมาด้วยหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคืนนี้ เรารอจับตากันสักนิดนึง ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube ของฟุตบอลออนไลน์นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ